สวัสดีค่ะอยู่กับเราอีกครั้งนะคะ ในช่องพลายแสนสั้นขวัญเมืองนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ยามค่ำแล้วนะคะ นี่เริ่มมืดลงมาแล้วนะคะ บรรยากาศนี้ก็อยู่ที่เก่าที่เดิม อำเภอปักธงชัยนะคะ โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนนะคะ นี่เรากางมุ้งโอ้กางมุ้งกางเต็นท์ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ทานข้าวกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ทานข้าวเสร็จแล้ว ลืมถ่ายคลิปไว้ให้ชมนะคะ นี่แล้วก็นี่ค่ะ มี ของดีเมืองโคราชด้วยนะคะ มาจาก FC นะคะ มาเยี่ยมมาตอนหัวค่ำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่าจะเป็นน้องปอนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาเยี่ยม นี่มีกล้วยมาด้วยนะคะ แล้วก็ อะไรนะ ผัดหมี่โคราชค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแวะไปดูหนุ่มๆก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นพลายสอน แวบๆเข้าไปนะคะ จะไปเปลี่ยนหลักสองหนุ่มอีกหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้ก็ฝนมาอีกแล้วนะคะ โอ้ด้านนี้ก็มืดอยู่นะคะ มืดแล้วมืดแล้วเริ่มมืดแล้วนะคะ ควานเล็กน่าจะมาเปลี่ยนหลักของสองหนุ่มอีกนะคะ เพราะว่าน่าจะกิน หมดเกลี้ยงแล้วตรงที่ยืน ตอนหัวค่ำนะคะ เห็นไหมนอ อยู่ทางไหนนอ โอ้ได้ยินแต่เสียงค่ะ นู่น อยู่ฝั่งนู้นค่ะ น่าจะพาพี่แซมไปฝั่งนู้นหรือพี่ขวัญเนาะ น่าจะไปทั้งสองเลยนะคะ ตอนหัวค่ำนี่พี่ขวัญกินอยู่ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนย้ายที่อีกแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้ กินอิ่มๆนะคะ มาเจอหญ้าสวยๆแบบนี้ โอ้ ภาพอาจจะมืดก็ต้องขออภัยนะคะ ควานอิ่มแล้วนะคะ เมื่อกี้ ข้าวเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าวก็ห่อมาเองนะคะ พี่ขวัญน่าจะไปนู่นเหมือนกันนะคะ ก็เราก็จะถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังนะคะ คนอิ่มช้างก็ต้องอิ่มนะคะ ดูแลซึ่งกันนะคะ เอามาทั้งสองเลยบ่เจ้า ก็ดูแลช้างเสร็จแล้วเราก็จะได้อาบน้ำ เข้าที่นอนกันนะคะ เพราะว่า อากาศชื้น อุ๊ย เมื่อตอนหัวค่ำควานเล็กก็มาสำรวจแล้วนะคะสำรวจพื้นที่ไว้ สำหรับผูก ตอนกลางคืนนะคะโอ้ เชือกไหน
สาวลงปลาบ่
เชือกไหนอยู่ตรงนี้
สาวลงปลาบ่
เอาลงปลา ลงมาหาผู้บ่าวเอาคืออยู่น้ำกัน ทั้งสองเชือกเลยนะคะเอามาดูใครจะอยู่ตรงไหน มืดหน่อยก็ขออภัยนะคะ ก็อยากมาให้ดูนะคะว่า สองหนุ่มเราอยู่ยังไง ดีหน่อยนะคะวันนี้คือไม่ต้องหาหญ้าข้างนอกเลย ได้กินหญ้าแบบธรรมชาติเลย <coughs> ใครผูกตรงนี้พี่ขวัญเหรอ
ครับ
ให้พี่ขวัญอยู่ตรงนี้นะคะ พี่แซมจะไปตรงไหน
ยังไม่รู้เลยครับ มา
ยังไม่อยากเดินเลยเอ้า
มา
นู่น พี่แซมไม่ยอมไปเอ้าพี่ขวัญไปตาม <laughs> เอาพี่แซมไม่ยอมมาเลย <laughs> ยังอร่อยอยู่ยังอร่อยอยู่นะคะดู
ฟันหมดแล้วตรงนั้นแค่นั้นเอง
พี่แซมเร็วๆเดินตามพ่อไป
มา เย้แซมมันก็ได้ขยะก่อนเลยฮะ
<laughs> เพราะว่า
มาแซมมา
กำลังกินหญ้าอร่อยเลยไม่อยากเดินตามพ่อไป
จะไปกินยังไงลงเขามันก็หมดของเขาอะเนาะ
โอ้ยรอเก็บไว้ให้พี่ขวัญกินหน่อยพี่แซมพี่แซมไปทางนู้น
มา
พี่แซมจะขยับไปฝั่งนู้นนะคะพี่ขวัญอยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราให้ควานเล็กผูก พี่แซมก่อนนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศอีกครั้งนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็ ผูกพี่แซมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวควานเล็กเราก็มาเช็คนะคะ เช็คว่าทั้งสองเชือกนี้ถึงกันหรือเปล่า
โอ้อยู่ไกลกันฮะ
อยู่ไกลใช่ไหม
ทีนี้ก็โอเคแล้ว ร้อย
ไม่ใช่พี่ขวัญมันถึงตรงนี้นะเจ้า
ฮะ
พี่ขวัญถึงตรงนี้นะเนี่ย
ถึงไหน
เนี่ย
หมดแล้วแค่นั้นเอง
ไม่นี่เขาเดินมาถึงนี่อยู่
ไหน ไม่ถึง
ถึงเมื่อกี้ยังเดินตามเจ้ามาถึงนี่นะ
ไม่ถึงแค่นั้นเอง
แต่ว่าไม่ถึงต้นไม้นี่หรอก เช็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้อิ่มแน่นอนนะคะ ทั้งสองเชือกนะคะ ทั้งแซมสั้นนี่แซมสั้นอยู่นี่แล้วก็ พี่ขวัญอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ อ๋อ
ปลูกสร้างครับไอ้
พอดีว่ายามันหลายค่ะมองนี้
ไว้กินรวด กินดี
กินดีอยู่ นะ เต็มอิ่มเลยครับเต็มที่เลยครับ
มามามา
สองพี่น้อง
มาถอย ทำนี่ มามา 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 มาพี่มา มา เร็ว
เช็คเดี๋ยวต้องเรียกพี่ขวัญมานะคะ
มา
เผื่อว่าถึงกัน
มา
เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ไม่ก็เผื่อท่อด้วยถ้าท่อถนนก็ไม่ถึงหรอก
มีท่อด้วยเหรอ
มา เออ มา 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 มาแซมมามา แซมมา
ทั้งพี่แซมทั้งพี่ขวัญเดินมาหากัน
มา มาแซมมามา มา ต้องถือมาเห็นไหมแซมมา มาพี่
ต้องเรียกมานะคะว่าต่างคนมันถึงกันหรือเปล่า
มา มา อ๋อไม่ถึงครับ
ไม่ถึงแค่นี้ใช่ไหม
ไม่มียุทธหัตถีแน่นอน
<coughs> เพราะว่าเกรงว่าดึกๆมาจะยุดหัตถีกัน
ครับ พ่อก็อยู่ไกลอยู่
ยุดไปยุดมาเดี๋ยว
เนี่ยอันนี้ก็
ได้แผลกัน
เนี่ยแค่นี้เองครับนี่
<coughs> ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็มีรอยท่อใช่ไหมนี่ท่อนะคะนี่
ครับ ก็แค่นี้นะครับ
เราก็ต้องเช็คสำรวจทุกอย่างนะคะก่อนจะผูก
ใช่ครับ เนี่ยครับเนี่ยที่ขวัญก็น่าจะถึงแค่นี้ครับนี่
พี่ขวัญก็ถึงนี้
เนี่ย
ว่าผูกยาวไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีท่อน้ำด้วยนะคะ มีท่อด้วย เดี๋ยวโอ้ตื่นขึ้นมา ท่อเขาแตกกระจุยกระจายนี่งานเข้าเลย
ยาเยอะครับ
ยาเยอะมากค่ะดูค่ะนี่ เขียว
ถ้ามาถึงนี่พอดีเลยแต่มันไม่ถึงไม่ได้เดี๋ยวท่อหาย
ไม่ถึง เดี๋ยวท่อก็หายนะคะอ่ะ ก็เรียบร้อยนะคะสอง สีพี่น้อง เหลือควานนะคะ ควานเราก็ไปดูที่พักของเราต่อเลยนะคะที่เสร็จภารกิจช้างแล้วก็มาดู ที่พักของคนบ้างนะคะ นี่ เหมาะนะคะเหมาะมาก ของเราก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่อาบน้ำ เข้านอนนะคะ
เปิดไฟ ครับก็
จ้า
เปิดรถ
แล้วจะนอนกับบ้านคิดหรอก แจ้งมันน่ะมันจะเปิดอะไรเสา
จ้ะสำนีก็แจ้งนั่นแหละจ้ะ โอ้ ดูที่นอนมองของเรา นอนแบบนั้นเลยนะ นอนแบบนั้นเลยนะ นอนในรถติ <laughs> ตอนนี้เขามาเปิดไฟให้แล้วนะคะ นอนรอยุ่งโอ้ยในรถมันก็สิบ่มียุงติ โอ้รอมันออกมาก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิเขาไปนอนที่มุงโอ้ในรถ <laughs> อันเตอร์ว่ารอยุงมาก่อน ตัวเบาเต็นมากลาง รถเราก็จอดใกล้ๆเนี่ยค่ะ ช้างก็มีที่กินที่อยู่ หญ้าสมบูรณ์แล้วสบายแล้วสบายใจนะคะ
สบายใจ
ควานก็หลับได้สบายใจ ต้นไม้ก็ใหญ่อยู่เนาะ
ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่แต่ว่าช้างเราไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นครับเรา
คืนนี้ก็น่าจะฝนไม่ตกเนาะ ดูบรรยากาศท้องฟ้านะคะ ดู แดงมากเลย นี่ก็บรรยากาศโดยรวมๆนะคะสำหรับที่พัก ของเราควานช้างนะคะ ช้างอยู่ไหนเราก็พักอยู่นั่นนะคะ ไม่ได้พักนะคะ รีสอร์ทห้องแอร์ <laughs> ไม่มีนะคะ ก็นี่ค่ะ พักแบบบ้านๆ กางเต็นท์แบบสบายๆแบบนี้นะคะ แต่อยู่นี่ดีหน่อย มีไฟ มีห้องน้ำให้นะคะ แต่บางพื้นที่เราพักแถว ข้างทางตามป่าเนาะ แถวอะไรนะ ศาลาพักญาติบอกบางพื้นที่ใช่ไหม
อ่า
ทำอะไรอีก
ตัดเชือกเล่นๆหน่อย
ตักเชือกเล่นทำอะไร
ทำตัวนี้มันจะหายทุกวันเลย
ไอตัวคันนะ
หายทุกวัน กัดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยค่ะ 1ไลค์ 1กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ